Sleep. It's you and me.
Putang ina mo!
มีบอ
Yeah, I think
ก่อนจะไปรับชมคอนเทนต์สนุกๆ หนูก็มีคีย์บอร์ดตัวใหม่จาก HyperX มาแนะนำค่ะ HyperX Alloy Rise เจ็ดสิบห้า คีย์บอร์ด gaming แบบ Mechanical เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ สามารถเปลี่ยนสวิตช์ได้รวดเร็ว มีอัตราการตอบสนองได้ไวขั้นสุดถึง แปด เค เร็วมากๆค่ะ กดปุ๊บติดปั๊บ ยังรองรับการกดปุ่มสูงสุดถึง แปดสิบ ล้านครั้ง บันทึกโปรไฟล์ลงบนคีย์บอร์ดได้สูงสุดถึง สิบ รายการค่ะ
แม่แบงค์มันเพิ่งมาวะมันไปไหนมาวะคนดูไปเล่นไอ้เฮียนั่นแน่เลยอะไรนะ Red M ไอ้สักเอ้ยอะไรของแม่งอ่ะ โอ้ ไอ้เฮียเกาะหมดก่อนมั้งกูว่านะเกาะหมดก่อนมั้งกูไม่ได้กลัวสมาธิอะไรมึงเลยนะเมื่อกี้
มันขับชนมันขับชนเราพี่มันผิดพี่
สวยอยู่นะเขา
ตรงนี้น่าจะมี
ตัวพี่ตัวนึงพี่
นั่นเขาว่าง จะกินตัวนึง
โอ้ยเชี่ย
ระวังแฟงครับระวัง
ระวังแฟงนะพี่ระวังแฟงนะ มาแล้วมาแล้วมาแล้วมาเรามาเราโอ้โห
แล้วหลบในชีวิตจริง
ใครยิงได้วะน่ะ
โอ้หลบในชีวิตจริงอย่าลืมไปซื้อ skin นะครับสีชมพูสีชมพูสีชมพู
มึงมันแย่มาก
ใครวิ่งมาหน้าบี
เฮ้ยแม่โอ้ยเชี่ยถือระเบิด แอปตัวเห็น เฮ้ย เชี่ยแล้วก้มหลบด้วย
อ้าว แสดงว่า ยิงคมหลัก ยิงลมไป
เออเราไม่พูดไทยกันไปเลยวะ
ผมไม่รู้ดิว่าเขาคนไทยจริงเปล่าอ่ะ
คนไทยคนไทย เดี๋ยวเดี๋ยวพี่เช็คให้ดู โหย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 
ไทยไทยสองไทยไทยสาม
แล้วอีกคนนะ
อ๋ออ๋อ
อ๋อ
เหมือนมันค้างอยู่หน้าโหลด
โอเลี้ยงหายไปแล้ว เฮ้ย
อุ้ย เสียงดังฟัง
อ่าหนึ่งสองสามไปจะโดดเลยนะโอเคหนึ่งสองสามไป โอ้แต่ว่าอันหน้าต้องโดดแบบเบาๆเลยว่ะ
โอ้ยสัตว์
แล้วอันถัดไปมันโคตรไกลไอ้เหี้ยหนึ่งสองสามไป โอเคโอเคดึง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 อย่าโดดแรงโดดแรง เธอแค่เธอเอ้ยเอ้ยมึงจะโดดลงไปทำไมล่ะไอ้เหี้ยหวยเอ้ย
เดี๋ยว
ตรงนี้ตรงนี้ซ้ายซ้ายซ้ายเข้าซ้ายเข้าซ้าย
เฮ้ยกว่ากว่ามีนะ
ซีทีซีทีซีที ปั๊มลงปั๊ม
เฮ้ยมีมีมีพี่คอนตัก ตายตายตาย
รอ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 
เล่นจังหวะแรกฮะ
สวย
สวยหน้าตัวท้าย
เดินเดินเดิน
มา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 พี่พร้อมกัน
มาแล้วเก่ง
โอ้โหลูกซอง
โอ้ย
ระวัง
นานนั่นแหละ
เกือบเอ็ด
อยากได้ละ
Spike down A. One enemy remaining.
โอ้โห ตกใจเลย
โอเค โอเค
Spike down.
ตัวท้ายเราเป็นพอพี่
เอาก็ได้ เอาก็ดี พอละ
คมคม
ไปพี่ไป
เอ้า เฮ้ย เอ้าเฮ้ยกระสุนไม่มีไม่มีกระสุนน่ะเอ้แม่เอ้ยเราใส่ไปแล้วไม่ใช่หรอทำไมมันไม่มีกระสุนน่ะ
มึงเรียกพี่บอยพี่บอยมานี่พี่แจ็คมานี่เฮ้ย
เอาไอ้เหี้ยเห็นสีดำ
พี่ไปลูกนู้นสัตว์เอ้ย
เฮ้ยทำไมปืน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 กูไม่มีกระสุนได้ไงวะ
แล้วพี่ใส่กระสุนยัง
ใส่แล้วก็ทำวันแรกเสร็จก็ใส่เลยปืนไม่มีเฉย
ไม่รู้อันนี้ไม่รู้นะ
จัด
เฮ้ยเจอรังเดี๋ยวกูลงกันลงกันตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดโอ้ย
มึงลงไปสู้กับมันไหม
อย่าอย่าทำหนู โอ้ยยังโดนอีกเหรอ ไอ้สัสไอ้เวนปิงเกอร์ยังโดนอีกอ่ะ เรียวออฟาเก
Last player standing.
โอ้ยผม
สวย มาได้ โอ้ เอสครับอ้วน
เราแม่งเจอคู่หู
เจอปั๊บใช่ไหม
ไปคมเลย
ปากของผู้เบบีที่เขามีพลังเอาอีกเอาอีกเขายอมสิบตัวเลยทีนี้
มันเป็นอะไรลูก พี่ฮอป ไม่ว่างเล่นด้วย อะไรลูก อย่าขึ้นโต๊ะโอ้ยเนาะ โอ้ยหยุดเลย
Last player standing.
It's you and me. Come on!
I can hold an area pretty well myself. Make sure to cover the angles I can't.
ฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับตัว HyperX Alloy Rise ถ้าหากใครสนใจสินค้าชิ้นไหนของ HyperX ก็กดที่ลิงก์ใต้ description นี้ได้เลยค่ะ บ๊ายบาย